เนี่ยมารวมไว้ด้วยกัน สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับชมแล้วก็ช่องจีนจัดอีกครั้งนะคะวันนี้เนี่ยเห็น costume แบบนี้จะไปไหนหรอเธอ <laughs> คือรู้สึกว่ามันแอบเข้าหน้าหนาวแล้วใช่ปะก็เลยรู้สึกว่าอยากอินกับหน้าหนาวเหมือนประเทศอื่นบ้างอะไรเงี้ยนี่คือเสื้อที่ชมซื้อตอนอยู่จีนแล้วก็ไม่ได้ใส่เลยหลังจากกลับไทยก็ใส่ซะหน่อยแต่ตอนนี้ก็คือแดด วันนี้นะคะชมจะพาทุกคนไป workation ในกรุงเทพกัน ก็คือกระแสการ workation ช่วงนี้เนี่ยกำลังมาแรงมาก ชมก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ไม่ชอบ work from home เลยเพราะหมาชอบเห่าตอนฉันประชุมแล้วฉันก็เขินมากเพราะฉันมิวไม่ทัน เมื่อคืนชมก็เลยจองโรงแรมไปอยากให้ตัวเองรู้สึกแบบมัน fresh ขึ้นจากการทำงานอะไรอย่างเงี้ย อัปเดตเรื่องชีวิตการทำงานนิดนึงหลังจากที่ติดตามกันมานะคะ ก็หลังจากคลิปนู้นเนาะที่อัปเดตไปว่าตกงานใช่ไหมคะ ตอนนี้ก็เริ่มงานใหม่มาประมาณ 2 เดือนแล้ว คือช่วงนี้มันก็เป็นช่วงของการแบบศึกษางาน การปรับตัว การเข้ากับทีมใหม่ การรู้จักคนใหม่ ๆ อีกแล้ว ในระยะเวลาอันสั้นมาก ก็หวังว่าจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ โอเค ไปเดี๋ยวเราไปที่โรงแรมกันดีกว่า เจอกัน ถึงแล้วทุกคนคือห้องดีมาก เอาจริงๆป่ะ ราคาไม่ถึงพันเว้ย คือมันรีบมากเมื่อคืนที่จองเพราะว่ารู้สึกว่าจองไม่ทัน แล้วก็เลยรีบหา แต่ว่าจองมาด้วยความที่ไม่ได้คาดหวัง แต่ว่าเธอมันคือคุ้มค่ามากไม่ได้โม้อันนี้คือเข้าห้องมา มีเครื่องซักผ้าด้วย นี่ดึงๆอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีราวแขวนเสื้อตรงนี้นะคะ แล้วก็มีตู้เก็บของเอิงเอยแล้วก็ตรงนี้จะมีเป็นโซนห้องครัวเล็กๆ มีเครื่องปิ้งขนมปังเครื่องทำน้ำร้อน ไมโครเวฟด้วยอ่ะเอ้ย มีช้อนส้อมให้ด้วยจานาชอบการดีไซน์อะไรแบบนี้มากเลยมันดูมีความแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่น แล้วก็มีความแบ่งโซน ตรงนี้จะเป็นโต๊ะกินข้าวนะคะแล้วก็มีตู้เย็นให้ด้วย อันนี้ก็จะเป็นโซนแบบนั่งชิลนั่งพักผ่อน มันดีอยู่เด้อ อันนี้เป็นห้องนอน เธอห้องนอนขอบอกว่าอลังการงานสร้าง ดึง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  เตียงใหญ่มาก เฮ้ยจานาชอบตู้เสื้อผ้าที่มันแบบเต็มตัวแบบนี้มากเลยอ่ะเธอ มันเลิศดูแล้วก็มีลิ้นชักให้ด้วย เธอในราคานี้ฉันถือว่าฉันให้เต็ม10นี่เตียง เตียงใหญ่มากเลยนุ่มหรือเปล่า มีทีวีด้วยแยกห้องกัน ชอบที่เขาแบ่งโซนเป็นแบบโซนห้องนั่งเล่นกับโซนห้องนอนอะดีอะ นี่แหละจะเป็น workstation ของเราในวันนี้นะคะ เอาล่ะไฮไลท์ของวันนี้นะคะก็คือห้องน้ำฉันน่าจะเป็นคน concern เรื่องห้องน้ำเวลามาพักผ่อนมาก เพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นที่ที่เราแบบได้สบายใจอะอุ้ยห้องน้ำ bathtub ของเราในค่ำคืนนี้ bathtub ห้องน้ำน่ารักอยู่นะ ถือว่าโอเคเลยอะชอบมากอยากนอนแช่ เพราะว่าปกติแบบที่บ้านไม่มี เฮ้ยตลกมาก อันเนี้ยปกติแล้วคือมันจะเป็นพรมเช็ดเท้าใช่ไหมคะ แล้วเหมือนเคยได้ยินใครก็ไม่รู้เล่าให้ฟังอะเพื่อนชมอะเข้าใจผิดว่าเป็นผ้าเช็ดผมแล้วลงไปข้างล่างไปว่ายน้ำพาดอีผ้า welcome เนี่ยไปที่ไหล่ด้วยเป็นผ้าเช็ดผม <laughs> เพื่อนจำสลับแหละ โอเค เดี๋ยวชมจะ unpack กระเป๋าก่อน แล้วก็จัด workstation แล้วก็กินข้าวก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ ก่อนที่จะเริ่มทำงาน ลีลาแล้วก็จะได้ทำงาน จะมา unpack ให้ดูว่าเราพกอะไรมาบ้าง ชมเป็นคนบ้าหอบฟางและยอมรับ เอาไปเกินดีกว่าขาด อย่างน้อยๆมันเกินมันไม่ได้ขาดเว้ย ก็เลยติดนิสัยการหอบฟางนะคะสิ่งที่ชมเอามาในวันนี้นะคะปลั๊กเนี่ยรู้สึกว่าต้องพกไปทุกที่ เพราะว่าบางทีอ่ะมันไม่ได้มีรู USB แบบนี้สำหรับการชาร์จ iPhone ปลั๊กที่มันแบบแปลงได้ทุกอย่างบนโลกเลยอ่ะ อันนี้ดีมากนะทุกคน ใครไปเรียนต่อแนะนำมากๆ อันนี้เป็นกระเป๋าสารพัดสายชาร์จของชมเอง ซึ่งจะเก็บทุกสายชาร์จไว้ในกระเป๋าใบนี้ อุปกรณ์ทำงานนะคะโน้ตบุ๊กปกติแล้วชมอะพกคอมพิวเตอร์ 2 เครื่องในการทำงาน เพราะว่า1เครื่องเนี่ยเป็นงานประจำใช่ไหมคะ แล้ว1เครื่องเนี่ยมันเป็นงานในช่อง YouTube นี่แหละที่ต้องตัดต่อ ซึ่งมันจะต้องแยกกัน แล้วก็มีกระเป๋าสกินแคร์ซึ่งซิปแตกเขินมากเลยกระเป๋าซิปแตก แล้วก็กระเป๋าเครื่องสำอางแยกใช่ไหม bath bomb ทุกคน เพราะว่ามี bathtub ใช่ไหม เพราะฉะนั้นแล้วเราจะใช้ bath bomb กันพกเสื้อผ้ามา 3 ชุด แล้วก็พกชุดว่ายน้ำมาอีกชุดหนึ่งเพราะว่ามีสระว่ายน้ำด้วย แต่ของก่อน เสร็จแล้วโต๊ะทำงาน workation ของชมนะคะ เนี่ยแหละ my happiness คืองานที่ทำช่วงนี้นะคะ ก็จริงๆยังเป็น scope บริษัทก็ยังใช้3ภาษาในการทำงานอยู่ เขาบอกว่าที่นี่โหดกว่าที่เก่าเยอะมากคือมันเพิ่งเริ่มต้นเนาะเราก็ต้องปรับตัว อาจจะเห็นคลิปเราไม่บ่อยใช่ไหมช่วงนี้ขอโทษด้วยนะ เพราะว่าเราแบบเราทำงานเยอะมากในช่วงนี้เราจะสั่นเวลายังรู้สึกว่าตัวเองยังทำตรงนี้ได้ไม่ค่อยดี ก็พยายามจะแก้ไขปัญหาตรงนี้อยู่อะไรเงี้ยเราจะทำงานซะหน่อยละกันเป็นพิธี แล้วก็จะกินข้าวแหละ เมื่อกี้ฉันไปแวะซื้ออาหารจากซูเปอร์มา น่ากินมาก คือซื้อมาเยอะมาก ซื้อแบบไม่คิดชีวิต ให้ดูเทมปุระแซนด์วิชกุ้ง ทาโกยากิกับโซบะ แล้วก็ยังมีนะคะซื้อมาเยอะมาก ฉันชอบกินหมี่เย็นมากช่วงนี้ ไอ้บ้า มีซูชิก็ซื้อมา แล้วก็มีสลัด แล้วก็มีเค้ก แล้วก็มีนี่ปลาหมึก ใช่ค่ะ และนั่นคืออาหารของผู้หญิงตัวเล็กๆ อย่างอีฉันเพียงคนเดียว เท่านั้นณวันนี้ มันหิวอ่ะ น่ากินมันแน่ ชมพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะลงไปสระว่ายน้ำกัน คือตอนแรกตั้งใจว่าจะลงไปว่ายน้ำเลยแต่ว่าคุณพระดูแดดดิ มันร้อนนะก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะเอางานลงไปนั่งทำแบบชิลๆก่อน ทุกคนคิดว่าสิ่งสำคัญเลยการที่เราจะมา workation แบบเนี้ยมันคืออะไร สิ่งที่เราต้องระวังคือความสะอาดเชื้อโรคแล้วก็แบคทีเรียใช่ไหมคะ โดยเฉพาะเราจับประตูแบบตรงนู้นถูกปะที่เราจับค่อนข้างบ่อยหรือว่าโทรศัพท์ที่เราจับบ่อยเวลาจับประตูอีก เป็นสิ่งที่เราต้องให้ความสำคัญอย่างหนึ่งอีกเหมือนกันนะ วันนี้ชมมาแนะนำนี่เลย VI Film ค่ะทุกคน เวลามา workation แบบนี้ก็สามารถพกมาติดฆ่าเชื้อโรคได้ด้วย VI Film นะคะเป็นฟิล์มใสฆ่าเชื้อโรคและแบคทีเรียที่สามารถฆ่าได้มากกว่า 650 สายพันธุ์ ด้วยความที่เขาเนี่ยเป็นนวัตกรรม Silver Nano นะคะที่สามารถปกป้องคุณจากเชื้อไวรัสและแบคทีเรีย ทุกการสัมผัสเนี่ยเท่ากับการล้างมือ คือมันง่ายมากทุกคน นี่คือแผ่น VI Film ใช่ไหมคะ แล้วนี่คือโทรศัพท์ที่เราต้องการจะติดลงไป เราก็แค่วัดไซส์ว่าอะเราอยากได้ประมาณนี้กับติดลงไปในโทรศัพท์ของเรา แล้วก็ตัดออกมา แล้วก็ติดลงไป แค่นี้เลย เดี๋ยวตัดให้ดู ตัดตามไซส์ที่เราวัดตะกี้นี้นะคะ ตัดออกมาเสร็จปุ๊บเราก็แปะลงไปหลังโทรศัพท์ก็ออกมาหน้าตาจะเป็นแบบนี้ ติดลงไปเลยแบบนี้นะคะ ติดลงไปจึง แค่นี้เอง แค่นี้เลย ง่ายมาก หรือว่าจะเป็นอุปกรณ์เครื่องเขียนแบบนี้อย่างปากกา ชมก็วัดออกมาใช่ไหมคะ แล้วก็ติดลงไปที่ปากกา ง่ายมาก แค่ลอกออกมาแค่นี้เอง ได้เป็นฟิล์มใสกิ้งแบบนี้ ติดลงไปที่ปากกา นี่เสร็จแล้ว แค่นี้เอง ง่ายมาก หรือว่าจะเป็นสมุดโน้ต สมุดโน้ตเนี่ยชมก็ค่อนข้างใช้บ่อยในการทำงานเหมือนกัน วิธีการใช้ VI Film ก็ง่ายมาก ก็แค่วัด แล้วก็ตัดตาม แล้วก็ติดลงไปในสมุดโน้ต อย่างนี้ใช่ปะเราวัดเสร็จปุ๊บ เราก็ตัดตามรอยที่เราแบบ วัดไปแล้ว นี่ เสร็จแล้วติดลงไปเลยหน้าสมุดโน้ตของเราแบบนี้ง่ายมาก หรือว่าจะติดในพื้นที่ที่คนสัมผัสบ่อยก็ได้นะคะ และสำหรับองค์กรใหญ่ๆที่มีขนาดพื้นที่เยอะๆนะคะ ทาง VI Film เนี่ยเขาก็มีบริการรับติดตั้งเช่นกัน ถ้าใครสนใจยังไงทักไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ทุกคนและพิเศษไปกว่านั้น ใครที่กำลังดูคลิปชมอยู่ตอนนี้เนี่ยมีส่วนลดพิเศษให้ด้วยถ้ายังไงนะคะ เดี๋ยวชมจะแปะรายละเอียดไว้ให้ใน description ด้านล่างคลิปนี้เลย มี VI Film แค่นี้ก็ปลอดภัยหายห่วง โอเคพร้อมแล้วเราจะลงไปสระว่ายน้ำกัน นี่ถึงสระแล้วทุกคนเงียบมากเนี่ยแหละเป็นอะไรที่ตอบโจทย์สำหรับฉันมาก แค่ได้นั่งเอาขาจุ่มน้ำก็รู้สึกผ่อนคลายกับชีวิตถึงจะดูเวอร์แต่เรื่องจริงนะเว้ยแค่รู้สึกแบบได้จุ่มได้ผ่อนคลายอะไรเงี้ยก็ดีอ่ะ ดีอ่ะชอบอ่ะถึงแม้ว่ามุมนี้ฉันจะดูอ้วนมากก็ตามให้ดูบรรยากาศมันได้อยู่นะเธอ เป็นการว่ายน้ำที่เมคอัพยังอยู่ครบนะคะเก่งอะไรขนาดนี้วะคือว่ายได้แป๊บเดียวอะเพราะมันหนาวมากเลยอะเหมือนฉันจะเป็นตะคริว เดี๋ยวชมจะขึ้นไปเปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำแล้วก็ออกไปหาอะไรกินรอบๆโรงแรมนะคะเมื่อกี้เหมือนเพิ่งกินมาเลยเนาะกินอีกแล้วเหรอวะ กินอีกแล้วจริงดิ ตอนนี้ชมกำลังเดินออกมาข้างนอกนะคะมาหาของกินแถวๆที่พักกันฟ้ามืดแล้วไวๆ เมื่อกี้ก็มัวแต่แล้วเฮ้ยแต่ไปกินข้าวกันกินข้าวเสร็จเราก็จะกลับไปลุยงานกันต่อและฉันก็จะไปแช่ bath bomb ด้วยฮ่าฮ่าฮ่าจู่ๆฉันก็เดินหลงมาที่ซุปเปอร์อีกแล้วกลางวันแล้วก็เย็นก็คือกินอาหารจากซุปเปอร์แต่ว่าตอนนี้เย็นจะกินอะไรดีเพราะว่าจำได้ว่าที่ห้องพักอะมีไมโครเวฟก็เลยคิดว่าจะซื้ออะไรง่ายๆกินเพราะว่าเริ่มค่ำแล้วใช่ไหมเรายังมี <laughs> งานที่เราต้องไปทำอยู่นะเพราะเรามา workation เราไม่ได้มา vacation อย่างเดียวอีฉันกลับมาโรงแรมนะคะทุกคนและให้ทายว่าสิ่งที่ได้กลับมาคืออะไรมันเป็นสิ่งที่แบบเฮ้ยแล้วมา workation ทั้งทีมันจะต้องเป็นอาหารที่พิเศษสำหรับมื้อดึกมื้อนี้แน่เลย มาม่าจ้ะเป็นมาม่าเกาหลีนะจ๊ะว่าไม่ได้ <laughs> เราต้องใช้ชีวิตแบบมีความสุขกับอะไรเล็กน้อยแต่ว่ามาม่าเราจะไม่ใช่มาม่าเปล่าๆแน่นอนเพราะว่าเราซื้อท็อปปิ้งมาด้วยนะคะเป็นแฮม นี่มื้อดึกเราเองมีแฮมแล้วก็จะใส่กับมาม่าเกาหลี สลัดอันเล็กอันน้อยของเราที่ซื้อไว้เราจะมาร์คเท้าที่ซื้อไว้ตั้งนานแล้วแล้วก็เอามาจะได้ใช้วันนี้แหละใช้ไงก็ไม่รู้แต่ว่าตอนเนี้ยฉันจะไปผ่อนคลายในการแช่ bathtub ในห้องน้ำเธอมันเป็น item ที่ฉันรอมาทั้งวันในการมา workation ครั้งนี้นี่ค่ะ ถูกด้านปะเนี่ย เอาเท้าใส่เข้าไปเดี๋ยวใส่ให้ดูคืนนี้ฉันก็จะใส่ถุงเท้าไปด้วยทำงานไปด้วยคือไลฟ์สไตล์ของการทำงานแต่ละคนเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันถ้าวันไหนที่มันค่อนข้างจะเป็นเวลาที่มันค่อนข้างฟรีสไตล์ในการทำงานแบบเนี้ยคือชมอ่ะจะชอบทำงานกลางคืนเพราะรู้สึกว่ามันมีสมาธิมากกว่าตอนกลางวันกลางวันเนี่ยเราจะชอบแบบสุงสิงอยู่กับนู่นนี่นั่นโน่นอ่ะมันมีสิ่งแบบล่อตาล่อใจเราเยอะเหลือเกินเลยรู้สึกว่ากลางคืนเนี่ยสำหรับชมเนี่ยมันค่อนข้างสงบเธอฉันทำมาร์คเท้าเสร็จแล้วรู้สึกรักตัวเองขึ้นมาเลยอ่ะดูดิน่ารัก เป็นไงบ้างคะทุกคนกับคลิป Workation วันนี้ของชม ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเที่ยงคืนหรือว่าตีหนึ่งนี่แหละ จบแล้ว 1 วัน Workation หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับคลิปนี้กันนะคะ จริงๆแล้วจุดประสงค์ที่อยากทำคลิปนี้ขึ้นมา อาจจะเป็นเพราะว่าเราอะ work from home มานานมากแล้วเรารู้สึกว่าการ work from home เนี่ยไม่ดีต่อสภาพจิตใจ เราเป็นมนุษย์อะทุกคน เราเป็นสัตว์สังคม เราต้องการพูดคุย เราต้องการแบบการเปลี่ยนบรรยากาศ การเจอผู้คนอย่างเงี้ยถูกปะชมไม่ชอบเลย อาจจะมีหลายคนที่รู้สึกแบบชม workation แบบนี้อาจจะเป็นอีกหนึ่ง choice ที่ดีสำหรับในช่วงนี้นะคะ ก็ลองหาโรงแรมในกรุงเทพหรือว่าต่างจังหวัดดูได้นะ ช่วงนี้ลดราคาค่อนข้างเยอะเลย อย่างห้องนี้ชมมาอย่างที่บอกไปต้นคลิปก็ประมาณแบบ 900 จองใน Agoda บวก VAT บวกนู้นบวกนี้ก็ 1,100รู้สึกว่าคุ้มค่ามากสำหรับแบบการฮีลจิตใจในการทำงานให้มันดีขึ้นในช่วงนี้นะคะ ไปแล้วทุกคน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายเนาะ see you.